สวัสดีครับ พี่ๆนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้นะครับผม วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับช่อง Pek Fishing นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้พา พี่ๆนานาทุกท่าน มา ออกหมายตกปลานะครับ เป็น หมายคลองห้าไอคลองสี่ คลองหลวงนะครับผม เดี๋ยวพิกัดยังไงเดี๋ยวผมปัก หมุดมาให้ ใต้คอมเมนต์นะครับผม วันนี้ผมก็มา มาถึงที่นี่ประมาณหกโมงครึ่งนะครับผม ตอนนี้ลงเบ็ด ไม้แรกไปแล้วครับ ก็ประมาณเจ็ดโมงครับผม สำหรับเหยื่อเหยื่อวันนี้ผม ลองเอา สูตรเหยื่อ แม่น้ำมาเทสหมายคลองธรรมชาติดูนะครับ เป็นเหยื่อที่ผมเหลือจาก อี พี ที่แล้วครับ ที่ไปแพ เดินแพ fishing ครับผม มาลง test คลองธรรมชาติดูว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราก็ ไปลุ้นกันเลยครับว่า เราจะ ประสบผลสำเร็จไหมกับเหยื่อ หมายแม่น้ำออกลองมาลองคลองธรรมชาติดูครับผม ไงก็ไปลุ้นกันเลยครับ มาแล้วครับผมแต้มแรกครับผม ตะเพียนครับยังยังไซส์เล็กอยู่ครับผม ไงก็ลุ้นกันต่อครับ โอ้ยตัวเล็กครับผมตัวนี้ผม อันนี้กินมันหมูครับผมตัวตัวแรกก็กินมันหมูครับ
ต่างๆหัวซอนเลื่อยโค้งเลื่อยตัดเหล็กเลื่อยนาฬิกาก็มีนะครับ เราวันนี้ครับมากันแล้วครับรถมีดอะไรยิ่งแท้ตานกแก้วนะครับ แข็งแกร่งทุกเรื่องของการใช้งานครับออกมาเรื่องมาชมกันได้ ถ้าท่านมีความประสงค์จะซื้อมีดไปใช้ในครัวเรือนในสวนในไร่ของท่านครับออกมาเรื่องมาชมกันได้นะครับ รถขายมีดอะไรยิ่งแท้ตานกแก้วนะครับก็มีโอกาสบริการกันถึงหน้าบ้านแบบนี้นะครับ ฝั่งซ้ายก็ดีครับฝั่งขวาบ้านหน้าบ้านในนะครับฝั่งทางนี้ฝั่งทางโน้นครับ
แล้วครับผมอีกหนึ่งแต้มครับผมไซส์สวยๆขึ้นมาหน่อยครับผม
ถ้าท่านได้ยินเสียงนี้นะครับจะซื้อมีดไปใช้ครับออกมาเรื่องมาชมกันได้นะครับ
ลุ้นกันต่อครับ เอ้ยตัวเล็กแท้ อันนี้เพิ่งตีลงนะครับผม เดี๋ยวผม เก็บไปก่อนนะครับตัวนี้ อีกหนึ่งแต้มครับผม กินคันไม่กระดิกเลยครับ <laughs> เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ ครับผมระวังอีกหนึ่งแต้มครับผม ปนินก็ยังยังเงียบอยู่นะครับผมปนิน ยังไม่เจอตัวเลยครับผม งั้นก็ไปลุ้นกันต่อครับ ดึงอย่างแรง อีกหนึ่งแต้มครับผม มาแล้ว มาแล้วครับผมไซส์สวยๆครับ เอออย่างนี้หน่อยค่อยมีกำลังใจลุ้นหน่อยครับผม <laughs> ตอนนี้ก็เวลาสิบโมงครึ่งนะครับโอ้โหนะ ไอ้ที่มี ที่ได้ก็ มันตัวเล็กครับมีตัวนี้นะครับไซส์สวยๆครับ มาแล้วครับผมยังไงก็ลุ้นกันต่อครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้ อีกหนึ่งแต้มครับผม ปลากระมังไซส์สวยๆครับ มาอีกมาอีกหนึ่งแต้มครับผม ครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักสักยี่สิบนาทีเดี๋ยวผมก็จะเก็บของกลับแล้วครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูปลารวมก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันว่า ผลงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ปลารวมของเราก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็มี ปลากระมังแล้วก็กระพิตะเพียนนะครับผม ไซส์สวยๆเยอะนะครับ ตอนนี้ เสียงกระดิ่งดังนะครับผม <laughs> ไม่รู้คันไหนไม่ได้มองเมื่อกี้ พักหนึ่งครับ น่า คันนี้น่าจะกินแล้วครับผม เดี๋ยวผมไป วัดสักครู่ครับ หนึ่งแต้มครับ เมื่อกี้กำลังพาดูพานานาดูปลารวมพอดีครับ กระดิ่งดังพอดี เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่มกันไปอีกครับ แต้มหนึ่งแต้มครับผม สำหรับหน้าหมายก็จะประมาณนี้ครับ ก็มีร่มให้นั่งอยู่ครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงก็ยังมีร่มร่มดีอยู่ครับ แต่จะมีเสียงรถ ดังรบกวนหน่อยครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม ของผมจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ถ้าวิ่งมาตรงนี้จะสุดทางลาดยางพอดีครับผม เป็นต้นไม้ต้นนี้ เห็นก็จอดได้เลยครับ เดี๋ยวลิงก์ยังไงเดี๋ยวผมจะปัก ไว้ให้ ใต้คอมเมนต์นะครับผม ครับ เดี๋ยว เรามาสรุปกันเลยเลยนะครับผม วันนี้ ผมมาก็ ตอนแรกก็นึกว่าจะจะแห้วซะแล้วครับ <laughs> ช่วง ช่วงเช้าครับ ปลากินห่างมากเลยครับ จนเก้าโมงเกือบสิบโมงแล้วผม ปลาถึงกินมีไซส์สวยๆขึ้นมาหน่อย ส่วน เหยื่อผมก็ใช้เป็นเหยื่อ จากแม่น้ำนะครับ เป็นเหยื่อที่เหลือจากลงแพเรือนแพฟิชชิ่ง ลองเอามา test ดูก็ ถือว่า โอเคอยู่ครับผม แต่ปลานิล วันนี้ยังไม่เจอตัวนะครับผม มีแต่ตะเพียนกับ เอ่อตะเพียนกับไอ้ปลากระมังนะครับ ไซส์ก็พอพอพอได้ทอดครับผม ยังไง ผมก็รบกวนพี่ๆนะนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม